สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้ผู้บัญชาการโคดี้นะครับผมนะ ก็ตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะ แต่นั้นเป็นเลโก้คลิปรวมเป็นเป็นรวมเลโก้ Star Wars นะผมนะ แต่ว่าอันนั้นไม่ได้รีวิวนะ ให้แค่ให้เทดูเฉยๆเฉยๆคราวนี้จะให้ดูชัดๆเลย ว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูนะผม เริ่มจากลายสกรีนก่อนเลยแล้วกัน อืม แต่กล้องมันทำไมไม่โฟกัสวะ แต่ลายสกรีนเนี่ยที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ที่ผมกำลังดูอยู่นะของจริงนะ ของจริงมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า แต่ก็ไม่ได้สวยที่ว่าเนี่ยมันมันไม่สวยเท่าไหร่ที่ว่ามันไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ แต่มันก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่ คือจะพูดยังไง มันก็ไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่เกินไปพูดอย่างนั้นดีกว่านะผม แต่ตัวนี้ลายสกรีนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็พูดแบบมันไม่ได้ดีแล้วมันก็ไม่ได้แย่เกินไปพูดอย่างนั้นดีกว่า ก็คือมันก็ดีอยู่นิดนึง แล้วมันก็แย่นิดนึงนะผมลายสกรีนนะ แต่ลายสกรีนนี่มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ไง มันจะไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวให้ดูหน้า หน้าก็เป็นหน้าคล้ายๆซูเปอร์แมนนะครับผมนะ แต่หน้าใกล้หายแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าใส่หมวกนะครับ ตัวมานี่นี่ใช้ได้นะ เนี่ย กล้องไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวก็ชัด เดี๋ยวก็ไม่ชัด เนี่ย นี่ใช้ได้นะ นี่ให้ดูหน้าเลย นี่ดูลายสกรีนชัดเลยนะเพื่อนๆ เอากล้องมาเลยกันเลยตัวนี้ใช้ได้นะ แต่ว่าก่อนเดี๋ยวเราไปดูอาวุธก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูลายสกรีนที่หลัง ก็จะให้ชัดๆนะ เบื่ออ่า ก็จะมีปืนหนึ่งอัน เออมีแล้วก็ปืนอีกหนึ่งอันแล้ว นี่ นี่ปืนนะ เป็นปืนนะผม นี่จะจะให้ปืนแบบธรรมดามาหนึ่งอัน แล้วก็ปืนโบราณ นะ นะผม แต่ตัวนี้อ่ะให้ดูปืนแล้วก็ฐานหนึ่งอันนะผม นี่อ่ะผม โอเค นี่ลายสกรีนนะผมเพื่อน นี่เพื่อนๆลายสกรีนประมาณนี้นะ แต่ด้านหลังไม่ได้สกรีนก็ไม่เป็นไรหรอก ลายสกรีนเพื่อนๆว่าดีหรือเปล่านะสำหรับผมว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ แล้วมันก็ไม่ได้แย่ด้วย มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ไง เออเอาถ้าเกิดตัวนี้เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามันมันออกมาใน Star Wars ภาคอะไร อ๋อ ผมบอกไว้ก่อนนะ มาจาก Star Wars Episode สาม Revenge of the Sith ชื่อไทยก็ซีเชมลาแคนะผม ก็คือเป็นตอนที่ Empire Palpatine หรือดาร์ซีเนียสนั่นแหละ เขากำลังสั่ง Order หกสิบหก หรือคำสั่งที่ หกสิบหกครับผม เพื่อนๆเราไปหาดูนะ มันสนุกดี เราไปหาดูก็ได้นะว่าผู้บัญชาการโคดี้เนี่ย ตั้งแต่ Empire Palpatine สั่งแล้วอะเขาก็เป็นคนสั่งให้ ทหารโคลนของเขาอ่ะ ยิงโอบิวันตอนตกลงมาตกตอนที่โอบิวันกำลังปฏิบัติภารกิจนะผม ครับผมอ่ะเพื่อนๆก็ไปดูดิเอาผม spoil ซะแล้วหยุดผม spoil แล้วขอโทษนะผมติดปากกันแต่เพื่อนๆคงได้ดูแล้วแหละใครก็ได้ดูแล้วแหละใช่ไหมเพื่อนๆแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาจาก Star Wars Episode สามแล้วตัวนี้นี่ โอเค ผมเล่าแล้วเนาะโอเคผม ตัวนี้โอเคนะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวตัวเดียวด้วยงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ขอบคุณครับ นี่ดูลายสกินก่อนแล้วก่อนจะจบ โอเค จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ